สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีฝ่ายเลขาทุกท่านนะครับและขออนุญาตแนะนำตัวแทนคณะอนุกรรมการนะครับคุณพงษ์ธีระพัฒนธีระเดชนะครับผู้แทนสหพันธ์อุตสาหกรรมการพิมพ์ไทยด้านการพิมพ์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมและอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาครับอาจารย์พงเดชเดชนาทีนะครับที่ปรึกษาและนักวินิจฉัยสถานประกอบการอาจารย์พิเศษสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับผม
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถัดไปนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแนะนำเกี่ยวกับ หลักเกณฑ์การพิจารณาของรางวัล พี เอ็ม สาขา Printing และการรับสมัครคร่าวๆนะครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวมีตัวสไลด์นี่ช่วยขึ้นให้หน่อยได้ไหมครับหรือว่าให้ผม
ได้ได้ครับได้ครับขออนุญาตขึ้นสไลด์นะครับ
นะครับอ่าก็ ขอต้อนรับผู้ประกอบการนะครับทั้งสองท่านนะครับทั้งบริษัท ที พี เอ็น แล้วก็บริษัทไทยปริ้นท์นะครับ สำหรับรายละเอียดของการคัดเลือกแล้วก็การตัดสินการสมัคร สำหรับรางวัลประเภทบริการยอดเยี่ยมสาขาธุรกิจสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับ เรามาดูว่าในส่วนของรางวัลเนี่ยถ้าเกิดท่านได้รับรางวัลจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ขอหน้าต่อไปด้วยครับ นะครับก็คือจะมีสามส่วนนะครับคือเรื่องของโล่รางวัลแล้วก็เกียรติบัตรที่ได้รับจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาความรู้นะครับหรือว่า ร่วมงานจัดการแสดงสินค้ากับกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับและส่วนที่สามก็คือเรื่องของ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้านการตลาดนะครับในตราสินค้านะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับตัวแบรนด์ของบริษัทท่านไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นห้าข้อนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่จะสามารถสมัครได้นะครับ ประกอบด้วยข้อแรกนะครับก็คือต้องเป็นนิติบุคคลนะครับจดทะเบียนกับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับแล้วก็มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นที่เป็นสัญชาติไทยมากกว่าร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สองต้องประกอบกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปีนะครับ ข้อที่สามเป็นนิติบุคคลในด้านสิ่งพิมพ์หรือบรรจุภัณฑ์นะครับที่มีการส่งออกไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมก็คือทางตรงก็คือท่านส่งออกไปยังต่างประเทศเองนะครับส่วนทางอ้อมก็คือท่านส่งไปให้กับบริษัทที่นำผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยไปทำการแพ็คกิ้งแล้วก็ขายส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับอันนี้ก็ ถือว่าอยู่ในสโคปเดียวกันด้วยนี้นี้ด้วยนะครับ นะต่อไปข้อที่สี่ด้วยครับ ข้อที่สี่ก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์นั่นเองนะครับก็คือต้องเป็น บริษัทที่มีภาพลักษณ์ของกิจการที่ดีนะครับแล้วก็ ประวัติไม่มีความเสียหายในด้านการดำเนินกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิทางปัญญาหรือว่าในเรื่องของการลอกเลียนแบบ สิ่งพิมพ์หรือว่าตัวสินค้าต่างๆรวมถึงนะครับต้องไม่มีประวัติการถูกการร้องเรียนนะครับในช่วงเวลาสามปีนะครับก่อนถึงวันประกวดด้วยนะครับหรือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับอันนี้จะอธิบายย่อๆอย่างนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วรางวัล PM Award เนี่ยมีหลายสาขามากนะครับท่านสามารถประกวดได้ทุกสาขาเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถประกวดในปีเดียวกันสองสาขาได้หรือ ไม่สามารถประกวดในสาขาเดียวกันต่อเนื่องภายในระยะเวลาห้าปีได้นะครับ ก็คือท่านต้องถ้าได้ได้รางวัล PM Award ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าท่านต้องการรางวัลในสาขาเดิมนะครับท่านต้องรอระยะเวลาเกินห้าปีก่อนนะครับ ถึงจะทำการประกวดได้แต่ถ้าเกิดในช่วงเวลานี้นะครับท่านคิดว่าเอ๊ะอย่างท่านอยู่ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ นะครับปีหน้าคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะส่งส่งประกวดด้านส่งออกนะครับท่านอาจจะไปสมัครได้ส่งออกได้นะครับแล้วถ้าเกิดท่านชนะท่านก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัล PM Award ได้เช่นกันนะครับ โอเคเมื่อท่านผ่านคุณสมบัติทั้งห้าข้อนะครับก็มาดูในส่วนต่อไปกันครับ ถ้าประเมินผ่านคุณสมบัติทั้งห้าข้อแล้วต่อไปก็เป็นในเรื่องของขั้นตอนการพิจารณานะครับซึ่งขั้นตอนการพิจารณาก็แบ่งเป็นสามส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการส่งหลักฐาน ต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีเอกสารประกอบให้ดูนะครับว่าหลักฐานมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่สองเป็นเรื่องของการพิจารณานะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยการพิจารณาในส่วนที่สองเนี่ยนะครับ เราพิจารณาโดยใช้หลักเกณฑ์ของหลักฐาน ข้อมูลนะครับยืนยันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นของเรื่องของภาพถ่ายประกอบนะครับแล้วก็เรื่องของการ อาจจะเป็นการขอสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะครับหรือเลขานะครับที่ได้รับมอบหมายจากทางสถานประกอบการนะครับเพื่อพิจารณาว่าเป็นไปตามข้อกำหนดหรือว่าเกณฑ์การพิจารณาได้หรือไม่นะครับ ทั้งสองส่วนนะครับส่วนที่สองและส่วนที่สามนะครับ มีคะแนนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนทั้งคู่นะครับ ความแตกต่างส่วนที่สองกับส่วนที่สามคือส่วนที่สองนี่จะเป็นการพิจารณาหลักฐานโดยเป็นเอกสารเป็นหลักนะครับส่วนที่สามจะเป็นการพิจารณาโดยการเข้าที่สถานประกอบการนะครับคือจะเห็นของจริงและเช่นบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถพิจารณาได้จริงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความ สุขอนามัยต่างๆอาจจะ มองไม่เห็นภาพจากเอกสารอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นอาจจะจำเป็นต้องเข้าที่หน้าสถานประกอบการจริงแต่ว่าเราคงไม่ไปทุกที่นะครับดังนั้นคนที่ผ่านในส่วนที่สองก่อนถึงจะสามารถได้รับการพิจารณาเพื่อเข้าในส่วนที่สามได้นะครับส่วนที่สองเกณฑ์การพิจารณาก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบคะแนนเต็มร้อยนะครับท่านที่ได้เกินเจ็ดสิบคะแนนก็สามารถไปถึงส่วนที่สามได้นะครับแล้วก็จะมีการเข้าไปที่หน้าสถานประกอบการจริงนะครับ เรามาดูซิว่าในรายละเอียดของหนึ่งร้อยคะแนนมีอะไรบ้างนะครับ ในรายละเอียดของหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดหมวดนะครับหมวดแรกเป็นเรื่องของการบริหารองค์กร นะครับหมวดที่สองเป็นเรื่องของการวางแผนเชิงกลยุทธ์นะครับหมวดที่สามเป็นเรื่องของการพัฒนาฐานลูกค้านะครับหรือการตลาดนะครับว่าง่ายๆคือเป็นเรื่องของการตลาดเป็นหลักนะครับ ดูซิว่าท่านมีความพัฒนาในตัวสินค้าอย่างไรในตัวการขายอย่างไรในเซลล์อย่างไรมีแอปพลิเคชันช่วยไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตลาด นะครับส่วนที่สี่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลท่านทำอย่างไรมี ไอ ที ไหมนะครับส่วนที่ห้าเรื่องของบุคลากรท่านดูแลบุคลากรท่านอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนที่หกเรื่องของการดำเนินงานนะครับถ้าเกิดจะใช้ภาษาที่เป็นกลางๆหน่อยเนาะก็เป็นเรื่องของการผลิตนั่นเอง นะครับกิจการท่านมีการผลิตเป็นอย่างไรบ้าง มีขั้นตอนการผลิตที่เป็นมาตรฐานไหมนะครับ ได้คุณภาพหรือเปล่ามีการตรวจสอบหรือเปล่าตั้งแต่วัตถุดิบสินค้าระหว่างผลิตสินค้าสำเร็จรูปนะครับมีกระบวนการทำงานอย่างไรมีการคุ้มครองมีทักษะ การทำงานอย่างไรสุขอนามัยภายในการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายในเรื่องของการวัด ผลการทำงานเช่นท่านอาจจะมีกระบวนการผลิตที่ดีเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะมีผลประกอบการที่ดี นะครับก็มีกระบวนการการผลิตที่ยอดเยี่ยมก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะมีกำไรเยอะนะครับ ก็มาสู่ข้อที่เจ็ดก็คือเรื่องของผลประกอบการนั่นเองนะครับว่าท่านได้รับความสำเร็จอะไรมาบ้างนะครับ จะเห็นว่าในแต่ละข้อเนี่ยคะแนนไม่เท่ากันเนาะนะครับย้อนหลังไปอีกนิดนึงฮะ ในตารางคะแนนเมื่อกี้ครับ ในแต่ละข้อคะแนนไม่เท่ากันนะครับก็จะสังเกตว่าในข้อที่สาม นะครับเรื่องของการตลาดจะมีคะแนนเยอะนะครับที่สุดเลยนะครับก็คือยี่สิบห้าคะแนน นะครับข้อที่หกนะครับ ด้านของการผลิตก็จะเป็นข้อที่มีคะแนนรองลงมานะครับซึ่งสองข้อนี้ รวมกันเกือบห้าสิบคะแนนแล้วนะครับก็จะเป็นข้อที่สำคัญสำหรับการใช้ในการตัดสินในครั้งนี้นะครับ โอเคเรามาดูในสไลด์ต่อไปนะครับก็จะเห็นในรายละเอียดนะครับ ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปในหน้านะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดนะซูมได้ไหมฮะ ซูมเข้าไปในหน้าก็จะเห็นว่าอ่าครับ ก็จะเห็นว่ารายละเอียดของอ่านะครับอย่างเช่นทัศข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งก็จะมีสามข้อย่อยนะครับ ก็จะมีดูดูว่าทัศนคติของผู้ประกอบการเป็นอย่างไรนะครับองค์กรมีแนว แนวทางในการบริหารจัดการอย่างไรการบริหารจัดการด้วยธรรมาภิบาลมีไหม นะครับเกณฑ์การพิจารณาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าอย่างเช่นข้อหนึ่งจุดสองเนี่ยมีข้อย่อยเยอะเลยนะครับแต่ว่าในแต่ละข้อย่อยเนี่ย ให้แค่ครึ่งคะแนน นะครับอาจจะคะแนนน้อยนะครับแต่ว่าเรามาดูในข้อที่คะแนนเยอะๆอย่างเช่นข้อที่สามนะครับด้านการตลาด การตลาดน่าจะอยู่หน้าสามครับ โอเค ซูมเข้าไปเลย หน้าแหว่ง โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับในด้านการตลาดก็จะมีคะแนนคะแนนเยอะเนาะ ของผมเอาของผมขึ้นแทนได้ไหมครับ โอเคอ่ะเลื่อนลงมาด้วยก็ได้ครับ ดูที่ข้อด้านการตลาดนะครับ
หมวดที่สาม
ถูกต้องไหมครับ หมวดหมวดที่สามถูกต้องไหมครับ
เรื่องเกณฑ์การให้คะแนนนะครับไปที่หน้าที่เป็นตารางครับ
อ๋อ
เลื่อนไปหน้าล่างๆครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เลื่อนลงไปครับหน้าเลื่อนลงไปครับเลื่อนหน้าลงไปหน่อย คุณสมบัตินี่ครับถูกแล้วครับเลื่อนลงไปเลยครับ
นี้ก็ยังไม่ได้เตือน
ใครเปิดสไลด์อยู่เอ่ย
เดี๋ยวอาจารย์รอสักครู่นะคะไฟล์ที่มดน่าจะผิดค่ะสักครู่นะคะ
งั้นให้สิทธิ์ให้สิทธิ์อาจารย์ share screen ไหมครับ ไม่ได้อาจารย์จะได้ต่อเนื่องได้เลยครับ
อาจารย์เชิญค่ะ
อืม
อาจารย์สามารถแชร์ได้เลยนะคะ
โอเคครับแป๊บนึงครับ ทำไมอาจารย์มองไม่เห็น
เห็นไหมคะ
อ๋อเจอแล้วครับอ่าโอเค นะครับต่อเรามาต่อกันเลยนะครับ ในส่วนของ
นี่ของปีนี้ก่อน นี่ของปีที่แล้ว
อ่า ข้อที่สามอยู่นี่ฮะ ครับผมข้อที่สามนี่ก็จะเป็นเอ่อเรื่องของ ด้านการตลาดนะครับก็จะมีเอ่อ เรื่องของขนาดฐานลูกค้านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็มีหนึ่งคะแนนเนาะ อันนี้ก็มีเอ่อสองคะแนนสองอ่าข้อนี้ข้อเดียวหกคะแนนนะครับแล้วก็ข้อต่อไปเรื่องช่องทางการตลาดนะครับเป็นอย่างไรบ้างเราสาขา สามารถขายสินค้าไปยังลูกค้าทางตรงไหม มีการขายผ่านทางออนไลน์หรือเปล่านะครับมีเทคนิคในการขยายการตลาดอย่างไรบ้างนะครับ
อืมใช่
นะครับแล้วก็ลักษณะของการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์หรือผลงานนะครับมีการทำอย่างไรบ้าง นะครับแล้วก็มาดูต่อไปนะครับ
มีตาราง
นะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ในตัวสินค้ามีการพัฒนานวัตกรรมอย่างไรบ้างนะครับการจดทะเบียน มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรภายในประเทศไหมมีการจดทะเบียนสิทธิบัตรที่อยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่านะครับคะแนนไม่เท่ากันนะครับมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในด้านอะไรบ้างนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราข้ามไปดูในหัวข้อที่ หกเลยนะครับ ข้อที่หกด้านการผลิตนะครับก็มาดูส่วนนี้การผลิตนี่เราก็จะดูละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ปัจจัยการผลิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีการควบคุมปัจจัยไหมมีการจัดการการผลิตอย่างไรบ้างนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ยี่สิบสี่
เอกสารที่ประกอบเกี่ยวกับการขอการรับรอง ไอ เอส โอ นะครับ การควบคุมวัตถุดิบนะครับทำได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ คิว ซี เนาะนะครับการควบคุมวัตถุดิบกระบวนการระหว่างผลิตนะครับการควบคุมสินค้าสำเร็จรูปทำได้อย่างไรบ้างนะครับความแบบปลอดภัยและก็สภาพแวดล้อมภายในโรงงานนะครับ อันนี้อาจจะต้องมีการใช้เรื่องของ การสัมภาษณ์นะครับการใช้ภาพประกอบนะครับหรือว่า เอกสารที่ใช้ในการยื่น นะครับ เรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านต่างๆนะครับเป็นเรื่องของ risk management นะครับ แล้วก็ข้อ หกจุดห้า เป็นข้อใหม่นะครับเรื่องที่ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของเราก็คือเรื่องของโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับมีลักษณะการจัดการเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง ก็จะมีระดับคะแนนที่ ถ้ามีการจัดการที่ดีการจัดการที่ ไม่ดีต่างๆนะครับก็จะให้ระดับคะแนนที่ไม่เท่ากันนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็มีการกำหนดเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในสถานประกอบการได้มีการปฏิบัติการอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดูพิจารณากันแล้วนะครับอย่างที่บอกว่า ทั้งหัวข้อและข้อสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของการพิจารณาเรื่องของผลประกอบการของกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนการดำเนินธุรกิจนะครับจำนวนคู่ค้านะครับ จำนวนผลงานที่สร้างชื่อเสียงทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับรางวัลต่างๆที่ได้มานะครับอัตราการขยายตัวของรายได้นะครับ อันนี้ก็อาจารย์ก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อ เอกสารประกอบพวก ถ้าเกิดเป็นรายได้ที่มาจากงบการเงินโดยตรงนะครับก็อาจจะสะท้อนภาพจริงบ้างไม่สะท้อนภาพจริงบ้างเช่นบางกิจการก็ขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะนะครับก็ควรจะมีเอกสารที่ระบุให้เห็นชัดเจนว่าการขายในแต่ละครั้งเนี่ยมีการขายเป็นในประเทศเท่าไหร่ต่างประเทศเท่าไหร่นะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ ข้อสังเกตของทางอาจารย์เองนะครับหลังจากพิจารณาในปีที่ผ่านมานะครับก็จะพบว่า สิ่งที่ทางผู้ประกอบการควรจะเตรียมตัวหลักๆนะครับก็มีสี่หัวข้อนะครับก็คือเรื่องของ เอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบ cer นะครับใบ cer เอกสาร ไอ เอส โอ นะครับหนังสือรับรองสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่านวัตกรรมต่างๆนะครับซึ่ง ทางโรงงานควรจะมีการจัดเตรียมไว้ให้ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะให้ดีนะครับใบ cer เนี่ยควรจะเป็นใบ cer ที่ไม่หมดอายุนะครับลองพิจารณาดูเองนะครับถ้าเกิดทางกิจการเนี่ยมีใบ cer แต่ว่าบังเอิญอาจจะเป็นเนื่องจากภาวะโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ไม่สามารถต่อได้ในปีนี้นะครับก็ขอให้มีหลักฐานยืนยันสักนิดนึงว่า ติดปัญหาจากเรื่องอะไรนะครับก็ทำเป็นเอกสารหลักฐานมายืนยันสักนิดนึงเพื่อให้กรรมการเกิดความมั่นใจนะครับว่าเอ๊ะไม่ได้เป็นการตั้งใจขาดนะอาจจะเป็นจะเกิดจากภาวะโควิดทำให้ auditor ไม่สามารถเข้ามาตรวจภายในโรงงานได้อะไรทำนองนี้นะครับก็ลองพิจารณากันไปเป็นรอบๆไปนะครับ นะครับส่วนต่อไปเรื่องของการยืนยัน บางอย่างเนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับอาจจะเป็นการทำงานในเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำงานหรือว่ามีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ซึ่งอาจจะไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหรือว่า ลายลักษณ์อักษรอาจจะบันทึก ย้อนหลังก็ได้นะครับซึ่ง ไม่ได้เป็นหลักฐานที่สามารถบอกได้จริงว่าเกิดกิจกรรมนั้นจริงหรือเปล่าอาจจะจำเป็นต้องมีการขอภาพถ่ายประกอบ นะครับถ้ามีนะครับหรือว่าอาจจะมีดูภายในโรงงานว่ามีบอร์ดมีการแสดง จัดกิจกรรมประเภทนั้นๆอยู่ในโรงงานจริงหรือเปล่านะครับก็ก็อาจจะเป็นการเรื่องของการขอภาพประกอบรวมถึง กิจกรรมด้านสุขอนามัย ด้านโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งหลายๆกิจกรรมหลายๆโรงงานน่าจะมีการทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็ อยากจะให้มีภาพประกอบสักนิดนึงซึ่งอาจารย์ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าทางโรงงานน่าจะมีการถ่ายภาพประกอบด้านโควิดกันไว้อยู่แล้วเพราะน่าจะมีความสำคัญในการโปรโมทกับ ทางสถานประกอบการด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือหลักฐานนะครับเรื่องของการส่งออกทางตรงทางอ้อมนะครับมีการแบ่งแยกได้ไหมนะครับถ้าเกิดมีการแบ่งแยกได้ก็ควรจะทำแบ่งแยกให้มันชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของบางครั้งอาจารย์ก็เข้าใจว่า ทางผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะไม่สามารถตอบคำถามอาจารย์หรือว่าทีมงานโดยตรงได้สัก ทุกครั้งหรือว่าสม่ำเสมอนะครับหรือว่าทุกกิจการนะครับก็อยากให้เตรียมทีมงานเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประสานงานที่สามารถตอบคำถามได้ในทุกหัวข้อ นะครับเพื่อจะทำให้การประกอบการพิจารณาเนี่ยทำได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับในส่วนของรายละเอียดการพิจารณาแล้วก็การยื่นขอการประกวดรางวัลในครั้งนี้นะครับก็มีรายละเอียดคร่าวๆทางนี้นะครับซึ่งรายละเอียดลงลึกต่อไปก็คง คงจะ เดี๋ยวค่อยไปติดต่อกันภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของอาจารย์ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรไหมฮะ
ครับอาจารย์ครับมีมีคำถามอาจารย์ได้ยินไหมครับ
ครับผมเมื่อกี้ไม่ดีเลยฮะ
ครับครับฮะอาจารย์ครับจะสอบถามว่าอย่างช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยครับคือในการเข้ามา audit ที่ที่ไซต์งานเนี่ยฮะคือถ้ามันยังอยู่ในช่วงที่มันมีการระบาดยังไม่หยุดเนี่ยฮะคือการเข้ามาเนี่ยมัน มันจะสามารถเข้ามาได้ไหมหรือว่าจะทันเวลาในการ เข้ามารับรางวัลหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ
แต่ว่า period ของการอย่างเช่นช่วงนี้ที่โรงงานก็ยังไม่สามารถเปิดรับบุคคลภายนอกเข้ามาได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม
มันมีวิธีการแบบ audit แบบ online audit ด้วยไหมหรือว่าต้องแบบ onsite audit อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับจริงๆแล้วอย่างที่อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับอธิบายในเบื้องต้นก่อนเนาะก็คือในส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนของการพิจารณาหลักฐานก่อนนะครับ จนกว่าจะถึงส่วนที่สามเนี่ยซึ่งคาดว่าอีกคงอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยต้องดูทางคณะกรรมการอีกครั้งนะครับทางคณะกรรมการอีกครั้งน่าจะถึงตอนนั้นตอนประกาศ ตอนสรุปผลในส่วนของ การตัดสินส่วนที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ยคงจะมีการประชุม ร่วมกันอีกรอบหนึ่งเพื่อ ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องมีการเข้าโรงงานจริงไหมหรือว่าอาจจะพิจารณาวิธีการอื่นนะครับถ้ามันจำเป็นเนาะเพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับก็คงจะดูตามหน้างานที่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตแจ้งเบื้องต้นนะคะ จากทีมอะค่ะที่ได้วางแผนไว้อะค่ะก็คือจะมีสองรูปแบบนะคะถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราพิจารณาเอกสารกันเรียบร้อยแล้วผ่านรอบเอกสารแล้วผ่านรอบสัมภาษณ์แล้วจนถึงไปขั้นตรวจดูโรงงานนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นนะคะสถานการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่มันสามารถเราสามารถลงไปดูได้เราก็จะลงไปดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังคงเป็นแบบนี้อยู่อะค่ะทางทีมงานก็จะมีวิธีการใช้การออนไลน์อะค่ะจะเป็นวิธีการผ่านซูม อาจจะส่งลิงก์ให้หรือว่าทางทีมงานนะคะจะลงไปที่จะลงไปที่โรงงาน ก็คือไปแค่ทีมงานแล้วก็ส่วนลิงก์ก็จะส่งให้ทางคณะกรรมการแล้วก็ฝ่ายเลขารวมถึงอาจารย์นะคะ ได้ดูวิธีการแบบนี้
ครับ ครับ
ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของคณะกรรมการมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะเสริมไหมคะ
ครับก็ ได้ยินนะครับ
ครับ
ดีครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์พงเดชนะครับที่ได้ชี้แจงข้อมูลให้กับผู้สมัครทุกท่านนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับก็ด้วยสถานการณ์โควิดเองนะครับแล้วก็เราคิดว่าคณะกรรมการเองก็คงจะดูวิธีการที่เหมาะสมนะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปถึงในส่วนของขั้นตอน audit นะครับเดี๋ยวเราเราคงเตรียมแล้วก็เราคงประชุมกันแล้วก็ลองดูว่ามีมาตรการอะไรเราคง flexible ไปตามสถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่าช่วงนั้นมันสามารถตรวจได้ก็คงเข้าไปตรวจแต่ถ้าเกิดว่าตรวจไม่ได้เราก็คงมีมาตรการอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่าก็ รางวัล PM Award นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดนะครับของทางภาครัฐที่มอบให้กับทางภาคเอกชนนะครับแล้วก็เราก็ภูมิใจนะครับที่ PM Award เนี่ยมีสาขาในส่วนของธุรกิจบริการสิ่งพิมพ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ด้วยครั้งนี้จะเป็นการประกวดครั้งปีที่หกแล้วนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาห้าปีเราก็ได้รับ ผู้สมัครนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็มีผลงานแล้วเราก็ได้ มอบรางวัลนะครับแล้วก็ผู้สมัครเองที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ได้รับจากมือท่านนายกในทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นรางวัลอันภาคภูมิใจนะครับทีนี้ในส่วนของผู้สมัครในปีนี้เองนะครับก็ผมอยากขอให้ทุกท่านเตรียมข้อมูลให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะข้อมูลของในส่วนของ ส่วนครั้งที่สองนะครับซึ่งจะเป็นการเตรียมเอกสารเพื่อที่จะส่งมาให้คณะกรรมการซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าบางบางส่วนเนี่ยนะครับลองดูรายละเอียดอย่างที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์พงษ์เดชได้กล่าวไว้นะครับบางส่วนเนี่ยส่งมาข้อมูลไม่ละเอียดนะครับต้องบอกว่าถือว่า เอกสารพวกนี้ถือว่าทำหน้าที่แทนท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามส่งมาให้ครอบคลุมแล้วก็ส่งมาให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่คณะกรรมการจะสามารถที่จะให้คะแนนได้นะครับพอผ่านรอบสองไปแล้วเนี่ยส่วนในส่วนของไปออดิตที่สถานที่เราคงไปว่ากันอีกทีหนึ่งตรงนั้นเราสามารถที่จะไปขอดูหน้างานได้ไงครับแต่ว่าในส่วนที่สองบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเวลาส่งมาไม่ครบเนี่ยเท่ากับว่าข้อนั้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้คะแนนเลยนะครับอยากพยายามเอ่อขอให้ดูเอกสารการสมัครแล้วก็ดูการให้คะแนนแล้วพยายามส่งมาให้ครอบคลุมให้ครบทุก หมวดหมู่นะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับทางทางบริษัทมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ไม่มีครับ
ครับครับผม
ให้เขา
เอ่อทางทางบริษัทได้กรอกเข้าเข้าสมัครในระบบยังครับ
ได้มีได้มีกรอกไปบางส่วนแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ
อ๋อ
attach ไฟล์ต่างๆ ก็เดี๋ยวพยายามจะทำให้เรียบร้อยก่อนที่วันปิดรับสมัครช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถูกต้องไหมฮะ
ได้ได้ครับทาง ไทยปริ้นล่ะครับ
กรอกแล้วครับ
โอโอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมกับกอมได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ฝ่ายเลขาทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณกรรมการแล้วก็ท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณบริษัททุกท่านนะครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้ว